เนี่ยก็ทำสีผมแบบว่าไปหลายสีมากเลย มีทั้งสีแบบว่าเออบลอนด์หม่นเทาแล้วก็สีชมพูอะไรอย่างนี้ แต่ว่ารอบเนี้ยคือการฟอกผมเพื่อทำสี white blonde นะจ๊ะ สีแบบว่าเหมือน rose on the ground นะจ๊ะ
นี้เราก็จะมาเริ่มเตรียมผมกันเลยนะคะ ก็จะเป็นการฉีดสเปรย์ของ nigao เพื่อกันเคมี แล้วก็เก็บผมตามคลิปที่แล้วได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการผสมสีนะคะ เพราะว่าผมของเฟิร์นเนี่ยผ่านการฟอกมาแล้วถึงสามรอบ แล้วก็เลยใช้ไฮโดรเจนเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ด้วยความยาวของผมเฟิร์นนะคะ ก็คือใช้สองกล่องเลย เป็นสีเบอร์สิบเอ็ด สิบเอ็ด ของ nigao นะครับ อันนี้เราก็จะมาเริ่มย้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ได้ช่างมือดีท่านเดิมมาช่วยเรานะคะ นั่นก็คือน้องสาวของเรานั่นเอง รอบนี้เราไม่ได้แบ่งผมละเอียดเท่ากับการฟอกนะคะ เพราะว่ามันทำงานง่ายกว่า เราให้น้องของเรานะคะ จับช่อขึ้นมาแล้วก็ทาได้เลยค่ะ ไม่ต้องแบ่งบางๆเหมือนกับการฟอกเนาะ เพราะว่านั่นแหละมันจะไม่ด่างหรอก <laughs> คิดว่านะ ตอนที่เราเริ่มทำผมนะคะ เราเริ่มตอนหกโมง ซึ่งกว่าจะเสร็จเนี่ยน่าจะดึกแน่นอน อันนี้เป็นคำแนะนำจากประสบการณ์ของเรานะคะ ที่แบบว่าเราทำมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราใช้ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอเราจับช่อสุดท้ายเสร็จเนี่ย ก็ต้องทิ้งเวลาเพิ่มอีกนะคะ สัก สามสิบถึงสี่สิบ นาที ดูว่าสีมันออกหรือยัง เพราะว่าถ้าเราไปล้างเร็วเหมือนเราเนี่ย คือสีไม่ติดจ้า วันนั้นมันดึกแล้วไง แล้วก็เลยรีบไปล้าง เออ ผลลัพธ์ได้ออกมาก็คือแบบ อืม
เราจะย้อมสีจ้า ดูสิกี่โมงกี่ยามแล้วตอนนี้หกโมงเนาะ ประมาณหกโมง <laughs> จะเสร็จกี่โมงวะ หกโมงนะจ๊ะ ประมาณหกโมง ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้ว นี่คือการทาสีนี่ อ๋อ เป็นสีอะไรอยากรู้ คือสีเนี่ยมันไม่รู้ว่าล้างออกมาเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะ
บีบครีมก็ครึ่งชั่วโมง
ติดตาม จริงบีครีมครึ่งชั่วโมง นานมาก เวลาจะทุ่มครึ่งแล้วนะจ๊ะ ในสุดแล้วก็เหลือ section ผมฝั่งสุดท้าย
เหลือแค่เนี้ย
เออ นี่ section สุดท้าย อืม ในการทำ
เพื่อนจะมาช่วย
จ้า ต่อไปก็ทิ้งเวลานิดนึงนะจ๊ะ นี่ก็จะเกือบสองทุ่มแล้ว
กลัวจิ้งจกบ้าน
ทุ่มสี่สิบ เอ่อสองทุ่มครึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปล้างผมละ สีที่หวังไว้ก็คือสีขาวแบบโรเซ่นะจ๊ะ แบบว่าแบบ white blonde นี่สิ่งที่กูได้ก็คือน้ำเงินชิบหายมึงน้ำเงินมาก นี่มันเทาน้ำเงิน น้ำเงินแบบโคตรเข้ม อ่า คลิปนี้ที่เรามาอัดนะคะ อันนี้ก็คือหลัง เอ่อฟอเอ้ย ย้อมมาสักพักหนึ่งแล้ว แบบว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พคนะ ก็คือเราเพิ่งจะมาอัดคลิปนี้ เพื่อจะบอกว่าหลังจากที่เราย้อมเสร็จวันนั้นเนี่ย ความรู้สึกเราคือตอนล้างเนี่ย ผมมันเป็นสีน้ำเงิน คือเราก็เลยช็อกว่าแบบอะไรอะทำไมมันผมมันเป็นสีน้ำเงินวะ แต่จริงๆตอนนี้คือเริ่มเริ่มเก็ตแล้วว่าอ๋อ เพราะว่าเราซื้อสีเงินมาอะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นอย่างนั้นละมั้ง ซึ่งตอนแรกเนี่ยหวังให้มันออกมาแบบว่าขาวกว่านี้ เพราะว่าตอนที่เราเห็นรูปแบบว่าโปรโมทที่มันอยู่ใน เอ่อรูปโปรโมทของสีเนี่ยเราเห็นว่าแบบว่าคนที่ย้อมมามันเป็นสีแบบขาวเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเออย้อมมาจะได้อย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยย้อมมาแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะว่ามันออกจะเป็นเงินเทามากกว่าสีแบบเทาเลยตอนนี้ แล้วก็วันนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าแสงอะไรยังไงนะมันแบบมันเหมือนออกเขียวด้วยคือบางทีตอนเราส่องกระจกก็รู้สึกว่ามันออกเขียวแต่ว่า ในในบางที่ในบางแสงมันก็เป็นสีขาวจริงๆเว้ยฉันก็แบบว่าไม่เข้าใจว่าอะไรยังไงเหมือนกันเนาะ มันแบบบางแสงมันก็เป็นอีกสีหนึ่งบางแสงก็เป็นอีกสีหนึ่ง อ๋อใช่เลยทุกคนแล้วก็วันนั้นนะจ๊ะ ที่ฉันบอกว่าเออเราให้เราย้อมข้างบนเนี่ยแล้วเราทิ้งไว้นานๆหน่อยอ่ะมันด่างมันด่างยังไงเราจะให้เธอดูจ้ะอันนี้ก็จะเป็นรูปที่วันนั้นเราถ่ายมานะจ๊ะก็คือ ข้างบนเป็นสีอย่างนั้นเลยจ้ะเป็นสีแบบว่ามันยัง เหมือนน้ำตาลเข้มๆหรือมันยังเหลืองหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะให้ดูตรงนี้มันน่าจะเห็นอยู่บ้างนะนี่เห็นปะมันเป็นสีอย่างนี้นะตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นเลยที่เราย้อมเห็นปะมันมีใช่ไหมทุกคนมองไม่เห็นตอนได้ดีเมื่อกี้อ่ะมันก็ไปแบบมันย้อมไม่ติดอ่ะเออนิดก็เซ็งนิดนึงเหมือนกันนะแต่ว่าขี้เกียจแก้แล้วก็เลยไม่ได้ทำอะไรอีกอืม แล้วก็อ่ะทุกคนดู คนข้างบนอ่ะมันเฟดเร็วมากมันเป็นสีเหลืองนะตอนนี้เห็นใช่ไหม เนี่ยก็ผมดำก็เริ่มงอกขึ้นมาถึงสองเซนแล้วเพราะว่าเราย้อมมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ โอเค นี่ก็เป็น result ของเรานะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคน ดูผมเรา โอเค อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูคลิปที่เราอัดเอาไว้ตั้งแต่เอ่อเมื่อไม่นานนี้แหละค่ะแต่ว่า สีสีผมเนี่ยมันก็จะแตกต่างออกไปในคลิปนั้นเนาะก็ไปดูกันเลย
อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์หลังจากที่สีเริ่มเฟดนะคะ ก็ได้สีประมาณนี้เลย
โชคดีนะฉันคงต้องไปก่อนแป๊บหนึ่งแม่โทรตามอ่ะยอกยอกขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะยอกยอกเหนื่อยมากไปนอนก่อนละ ชอบไปละอีอีอืม